สนับสนุนโดยโช้คอัพแคมโบ คาราน่าทราเวลเกียร์ อินทรประกันภัย
สนับสนุนให้หน้าใสโดย ซอฟเลเซอร์
สัปดาห์ที่แล้ว รายการ Holiday Hobby ของเราก็ได้พาคุณผู้ชมท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจของจังหวัดพังงา และในสัปดาห์นี้หนุ่มซีกก็ยังคงอยู่ที่เดิม เรื่องราวของการเดินทางจะเป็นเช่นไรนั้น ติดตามชมพร้อมๆ กันเลยครับ
ครับแล้วข้างหน้าของเรานั่นก็คือเกาะปัญญีใช่ไหมครับบางดำ
ครับนี่ก็คือเกาะปัญญีนี่ที่บอกว่า10 นาทีถึงนี่ถึงแล้วแป๊บเดียว
โอ้แล้วก็มีสนามฟุตบอลลอยน้ำเป็นสนามฟุตซอล
มีสนามฟุตบอลลอยน้ำด้วยฟุตซอล
กฎกติกาก็คือ
ครับ
ใครเตะลงน้ำ
คนลงไปเก็บ
ใช่ฮะ
เช่นผมเตะลงน้ำน้องต้องลงไปเก็บ
ครับผมแล้วถ้าเกิดผมเตะลงน้ำเฮ้ยไม่ใช่สิ
ถูกต้องไหม อ๋อไม่ใช่เหรอ
แม่ ผิดทางละ
อ๋อ
แหมบางดำได้ไหมมีมุกเอ้ยไม่ใช่ บางเตะลงน้ำบางก็ต้องลงไปเก็บถูกไหมครับ
อ๋อคือบังเตะลงน้ำน้องไปเก็บไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่บางเตะลงน้ำบางไปเก็บ
อ๋อ ครับมันมีกฎระเบียบอย่างนั้นที่เขาเล่นมานะ
ใช่
ครับนี่ก็ เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีสนามฟุตบอลลอยน้ำ เรือเป็นหมู่บ้านลอยน้ำดู
หมอบ้านนี่คือหมู่บ้านลอยน้ำเลย
อย่างนี้เอาน้ำมาดูเหมือนมันลอยน้ำอยู่บนแพเลยนะ
ใช่ครับใช่
แต่เราพอขึ้นไปบนนู้นมันมีศอกมีซอยเยอะ ครับนี่ก็เป็นชุมชนอิสลามหรือชุมชนมุสลิมนะครับ
อ๋อ อ๋อชาวไทยมุสลิม
ถามว่า 100% ไหม 100% ครับมันมีมัสยิดอยู่นะครับ
อ๋อตรงกลางนั่งเลยเห็นเป็นมัส
มีคนประมาณ1,000 กว่าคน
ครับ
ประมาณ200 กว่าครัวเรือนนะครับนี่เป็นเขาเรียกว่าตำบลเกาะปัญญี
ของเราครัวเรือน ตำบลเกาะปัญญี
ครับตำบลเกาะปัญญีนะครับเป็นอำเภอเมือง
สถานที่แห่งนี้
จังหวัดพังงาครับ
มีฟุตบอลรอเราอยู่
มีฟุตบอลลอยน้ำอยู่น้องเนี่ย
อ่าฮะ เดี๋ยวไปกันครับ
เดี๋ยวเราก็ไปดูฟุตบอลลอยน้ำเลยน้อง
ไปเตะนี่เตรียมรองเท้าแล้วมา
ถ้า บังเตะน้องตกน้ำน้องต้องลงมาเก็บ
บังเตะน้องตกน้ำบังดำจะเตะผมแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่เตะฟุตบอล
อ๋อเตะฟุตบอลเหรออ๋อเกียร์บังมาเตะน้อง
โอเค แม่เมื่อกี้บังบอกว่าถ้าบังเตะน้องตกน้ำน้องต้องลงไปเก็บลงไปแล้วครับบังเตะเราไปแล้ว
ก็
บางเตะฟุตบอลตกน้ำผมต้องลงไปเก็บ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ดิบางต้องลงไปเก็บ
ใช่กฎระเบียบของผมมีอยู่อย่างนั้น
แล้วส่วนผมเตะตกน้ำบางก็ลงไปเก็บให้ผมเพราะบางเห็นบางเป็นพี่ ตามนั้นครับไปครับ
เอาไปกันเลย
Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want.
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่คือสนามฟุตบอลลอยฟ้าสนามฟุตบอลลอยน้ำครับของเกาะปัญญีก็คือว่าวิธีการเล่นก็คือเล่นสองฝั่งเหมือนกันเป็นเหมือนสนามฟุตซอล
ลอยน้ำ ใช่ฟุตซอล
เขาก็เตะเสร็จแล้วใครเตะตกน้ำก็ต้องลงไปเก็บเอง
ลงไปเก็บกฎกติกาอย่างนั้น
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเอง
ครับ ครับเป็นกฎกติกาอย่างนั้น
มีฟุตบอลไหมฮะไม่มี
ครับ ก็เนี้ยจุดขายจุดหนึ่งของเกาะปัญญี
อ๋อเขามาเล่นฟุตบอลกัน
ครับเล่นฟุตบอลตอนบ่ายๆประมาณ4 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นตรงเนี้ย
อ๋อจะมีคนมาเล่นฟุตบอล
คนก็เต็มเลยเนี่ยชุมชนที่เนี่ยวัยรุ่นที่เนี่ย
จะมาเล่นกัน
เยอะๆเล่นตรงนี้เต็มเลย
ครับ
ก็ บวชด้วยนักท่องเที่ยวด้วย ก็มาเล่นกันตรงนี้มาเล่นกันครับ
อ๋ออยากจะมาเล่นกันสนุกสนานไป
แต่มันก่อนก็เห็นนักท่องเที่ยวเอาลงไปเก็บผมวิ่งเรือผ่านก็
เตะไปลงไปเก็บไป
ผม คิดว่านักท่องเที่ยวเตะตกน้ำ กฎระเบียบอย่างนั้น แต่ครับ พี่น้องครับที่ถ้าท่านจะมาเที่ยวอ่าวพังงาครับโดยชุมชนก็ได้รสชาติอย่างนี้นะครับได้พาไปทุกที่ทุกแห่ง จุดได้สัมผัสจริงๆเช่นเนี้ยสนามฟุตบอลลอยน้ำมาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว ท่านจะมาเชียงใหม่เชียงรายก็แล้วแต่ผมจะพาพี่น้องก็มาเที่ยว
ครับ
ที่นี่ให้ถึงได้ครับ
นี่แหละฮะนี่แหละครับจุดสำคัญนะซึ่งพื้นตรงนี้ก็เป็นพื้นยางชนิดหนึ่งที่ไว้ทำครับครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองวิ่งเล่นสนามนี้สักหนึ่งรอบนะฮะลอง
ครับ ใช่ครับ
footwork ดูหน่อยว่าสนามมันเป็นยังไงบ้างเวลาเราวิ่งมีการโคลงเคลงขนาดไหนตามผมมาเลยฮะ ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเกาะปัญญีนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เขาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวที่นี่เข้าไปเที่ยวมายัง
เข้าแล้วค่ะ
เป็นไงข้างในสวยไหมฮะบรรยากาศดี
ก็บรรยากาศดีค่ะ เป็นกันเองดีค่ะ
อ๋อแล้วมาที่นี่ต้องการมาเพื่อถ่ายรูปกับ
ครับสนามลอยน้ำค่ะ
สนามฟุตบอลลอยน้ำนะฮะเตะบอลเป็นไหม
นิดนึงค่ะได้
กะว่าจะมาฝึกที่นี่
แต่ว่ามาฝึกที่นี่ด้วยนะครับนี่ครับเป็นเสียงหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วนี่ข้างในซื้ออะไรมาบ้างยังเห็นบอกว่ามีของฝากมี
เดี๋ยวจะกลับเข้าไปซื้อค่ะตอนนี้มาดูสนามก่อน
ครับไปซื้อ แล้วเขาบอกว่าข้างในนี้มีร้านอาหารอร่อยๆด้วย เล็งไว้ร้านไหนบ้างครับแนะนำผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไป หรือยังไม่รู้
ร้านอะไรนะเมื่อกี้ที่เราขึ้นมา ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วค่ะมีหลายร้าน
จำไม่ได้นะอร่อยไหมฮะ
หลายร้านมากยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมใช่ไหม
เดี๋ยวจะเข้าไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมนะฮะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปชิมกันนะครับไงก็ขอขอบคุณครับที่ให้เราสัมภาษณ์ขอบคุณมากครับ และหลังจากนี้เราจะไปไหนต่อครับ
หลังจากนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่เขาเขียน มันเขียนว่าที่รอยเท้า
อ๋อเป็นมนต์คาถาเรียกปลา
ของนาง มน ใช่
ไปกันเลยเหรอครับ
ใช่ ครับ
สนับสนุนโดยคาราน่าทราเวลเกียร์
ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเขาเขียนนะครับ หรือว่าปลายเท้าของนางพันธุรัตน์ที่เรามาตอนแรกเราเห็นภาพที่เป็นภูเขาที่เป็นรูปเหมือนผู้หญิงสาวนอนอยู่นั่นคือนางพันธุรัตน์บริเวณนี้ครับเป็นเขาเขียนนะครับปลายเท้านางพันธุรัตน์ที่มีบอกว่ามีมนต์คาถาเรียกปลาใช่ไหมครับบางดำ
ใช่ถูกต้องครับ
มันเป็นยังไงฮะเรื่องราวตรงนี้
ตรงนี้ก็มันมีอยู่ปลายเท้าก็มีอ่างในระหว่างปลายเท้าหรือปลายตีนนะครับเขาเรียกว่ามันมีคาถามนต์เรียกปลาเดี๋ยวก็บางดำก็พาน้องไปด้วยถึงที่ให้เห็นกับสองตาหัวเลยวันนี้ มากับชุมชนได้เห็นของจริงแน่นอนภาพเขียนอย่างนี้ครับประมาณ 3,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ 3,000 กว่าปีมาแล้วนี่
นั่นมันหัวโงกุลเลยฮะ
เห็นเลย ดูจะเป็นจระเข้หรือเป็นรูปปลาเป็นคนเป็นอะไรก็ดูเองนะครับเนี่ยไอ้น้องเหินดูเลยนะครับเป็นรูปคนก็มี
เห็นไหมฮะ
นะครับเนี่ยเป็นมนต์เรียกปลาของนางพันธุรัตน์ที่บอกว่าเมื่อตอนออกมาจากบ้านเห็นผู้หญิงนอนอยู่ ก็คล้ายๆนางพันธุรัตน์แล้วก็มีผมบอกว่ามีปลายเท้ามีมนต์เรียกปลามีคาถาเนี่ยมาได้เห็นปลายเท้าของนางพันธุรัตน์แล้วเห็นมนต์เรียกปลาแล้วนะครับ คิดเอาเอง ไปพิสูจน์เอาเองว่ามันจะเป็นมนต์ยังไงจะเรียกปลาได้ไหม
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับบางดำ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำลอดนะครับ ก็มีถ้ำลอดก็มีเนี่ยมีแคนูเยอะแยะเลย
ไปกันยุบยับเลยโห
พายกันดูสนุกดีนะครับลำสองคนนะครับโอ้สนุกมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยถ้ำใหญ่ถ้ำมืดถ้ำแจ้งเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหสวยนะนะสมัครจะเป็นจีนนะครับจีนครับโอ้สวยครับ very good
โอ้โห ผมยาวเชียร์ฮะน่ารักเชียว อ๋อคนจีน โอ้เดี๋ยวแนะนำที่เที่ยวผมก่อน
อ๋อ
แหมพอชี้ให้ดูเนี่ยโอ้โหแล้วจีนนะครับนั่นนะ ครับตรงนี้คือถ้ำลอดครับ
ครับนี่ก็คือถ้ำเล็กนะครับถ้ำเล็กก็ลอดนอกจากแคนูเท่านั้นจึงจะเข้าได้
ถ้ำเล็ก ถ้ำเล็ก ครับ
แบบเรือหัวโทงแบบของบางนี้เข้าไม่ได้มันติดนะครับช่วงนี้น้ำ
เราจะลอดได้แค่ถ้ำใหญ่ตรงนู้น
ครับ ลอดแค่ถ้ำใหญ่ข้างหน้านะครับ แต่เรือเล็กจะเข้าไปประมาณ 7-8 ถ้ำข้างในนะครับ
มี7-8 ถ้ำเลย
ครับสวยๆเยอะเลยครับมันมีถ้ำมืดเข้าไปมืดก็ลอดมืดก็ไปออกไปถึงถ้ำแจ้ง
ถ้ำมืด ถ้ำแจ้ง
ก็มี ถ้ำคด
ถ้ำมืดแล้วมันจะสวยยังไงบางมันมืด
มันมืดเข้าไปมืดไปออกโผล่ไปข้างนอกมันแจ้งเองมันจะลอดถ้ำเองครับแต่
อ๋อ มันแจ้งเอง มันแจ้งเองครับ
ครับมีถ้ำคดเคี้ยวอย่างนี้นะครับ อ๋อสวยๆมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพายเลยนะครับมันแคบนิดเดียวครับข้างในมันจะแคบมันจะผายอยู่ข้างในมันกว้าง
ทำคดเคี้ยวก็คือพายไปได้เรื่อยๆ อ๋อสนุก
จะเข้าไปสนุกนะครับมีการลดด้วย
ก็คือว่าหนึ่งลำ
ครับได้สองคน
ก็จะมีผู้โดยสาร2 คนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ย
มีแถมคน
พายให้
พายให้หนึ่งคนมีเจ้าหน้าที่พายให้ครับ
คือเราไม่ต้องพายเองให้มันเหนื่อย
ไม่ต้องพายเองนะครับ
อ๋อ
ก็คิดว่าคนหนึ่งก็300 บาทต่อคนนะครับ
อ๋อ
300 บาทก็ไม่แพงนะครับ300
300 บาท
บาทการเข้าไปดูในถ้ำลอดก็สะดวกเขารู้แห่งเส้นทางหมดเลย
คือคนพายเนี่ย
เราเลี้ยวเข้าป่ากงกลาง
ดูเส้นทาง
ครับรู้เส้นทาง
ไม่ต้องหลงไม่ต้องกลัวไปเจอน้ำตื้นติดในทุ่งถ้ำไม่มีเพราะว่ามีคนพายให้ดูแลให้ตลอด
ครับ ครับ
ครับ
มี ชูชีพให้เรียบร้อยหมดเลยครับมี safe เรียบ
protect ทุกอย่าง safety
safety เรียบร้อยหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปลอดถ้ำใหญ่กันใช่ไหมฮะ
ครับจะไปถ้ำใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราจะไปถ้ำใหญ่เลย
สตาร์ทเรือนะครับบังหลี
ครับ ถ้ำใหญ่เลย
นี่ครับก็บรรยากาศก็จะเห็นเนี่ยครับนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยฮะก็พายเรือกันมีใส่บิกินี่น่ารักจุกจิกจุกจิกโอ้โห ผมเลยอยากจะพายด้วยจริงๆเลยบอกตรง มาแต่เรามีแบบว่าไปต้องไปอีกหลายที่ฮะถ้ำลอดแต่แล้วเดี๋ยวเราไปเกาะห้องไปถ้ำแก้วใช่ไหมครับ
ไป เขาตะปูอีก
เขาตะปูอีกโอ้โห วันนี้ทริปนี้นี่ยาวมีตั้งหลายอย่าง ดูครับดูเป็นไงครับ บรรยากาศนี่ฮะ คนนี่เยอะมากๆมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะหมด ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เขาตะปูนะครับไปกันเลยเพราะตอนนี้ผมพร้อมแล้วบังหลีสตาร์ทเครื่อง นี่ครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือความงามของเขาตะปูที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเราวนมาดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเขาตะปู ตรงนี้จะมีระยะใกล้ๆ เรียกว่า
เขาพินกัน
เขาพิงกัน
ครับ
นี่ไง
นี่ครับ
นี่ไง
สวยงามมากเลยครับ
แล้วมันตรงจริงๆนะฮะมันเฉลี่ยเหมือนคนเอามีดไปตัดมาให้มันเอียงเข้ามาหากัน
ครับ
โอ้โหนี่คือเขาพิงกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็มีความเชื่อว่าหากเรามาอธิษฐานเกี่ยวกับความรัก เชื่อในเรื่องของความรักนะครับ มาที่นี่มาอธิษฐานเรื่องความรักมากับคนที่เรารักเนี่ยความรักของเราก็จะยืดยาวและสมหวังเหมือนกับที่เขาเขาพิงกันอยู่นี้มาระยะเวลาเป็นพันๆปีกี่พันปีเราก็ไม่ทราบนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ และต่อไปนะครับ เราจะไปกันที่
ถ้ำแก้ว
ถ้ำแก้วนะครับ
ครับ มันมีบ่อเงินบ่อทอง
ที่พระสังเคยชุบตัว
ใช่
วันนี้แหละครับ ผมจะไปเป็นเงาะนะครับ หรือจะเป็นบุรุษรูปทอง เรามาดูกันครับว่าบ่อเงินบ่อทองที่ว่าจะชุบตัวผมจากรูปเงาะให้กลายเป็นทองได้หรือเปล่า
สนับสนุนโดย อินทรประกันภัย
ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นบันไดถ้าเอาปีนขึ้นไปได้ก็คงจะขึ้นไปได้สูงอยู่ นะครับ ข้างบนเป็นหินงอกหินย้อยเหมือนกันก็เป็นศิลปะธรรมชาติ ที่จะเห็นนะครับผมจะ ลองทำอะไรห้าวๆดู ก็จากที่ขึ้นมานะครับด้านบนสุดจากด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นน้ำครับมันจะเหมือนอ่างเก็บน้ำที่เป็นชั้นๆชั้นๆแล้วไหลลงไป เป็นม่านน้ำตกครับถ้าเกิดถ้ำนี้น้ำไม่เยอะคงจะสวยมากน่าดูเลย